โอ้ย
เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เอกกี้ก็มาพบชายผู้หาปลาที่เก่งที่สุดในโลก
ว้า
เขามีนามว่า <laughs> ได้ปลาเป็นได้นะ
คล่องเลย
ในคลองบ่นะเพื่อนฝูงรู้จักกันนี่แหละครับ FC นะเพื่อนมาหาปลาอยู่ในอ่างนี่นะครับนู่น
ปากกาอะไรเว้ย
นะครับ ปลาเต็มเนี่ยน้ำเริ่มบกเริ่มแห้งเนาะ ลงจากมือแล้วนี่
มือเดียวนี่นะ
มือเดียวนี่บ่กำลังลงแม่นบ่
แมน
ผลงานดีบ่ดีเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันนะครับ FC นะครับนะ
หนาวเลย
ใส่ของตัวเฮ้ย
นั่นแหละมันสองเลย
ตัวนี้บ่ มือสองนี่บ่ ของมันคือแตกต่างกันนะ เอ้า ของตัวนี้มันคือเป็นแนวหันของตัวนี้คือเป็นแนวหัน
คนสร้างเนาะ
คนละอาจารย์บ่
อาจารย์
โอ้อันนี้เดี๋ยวไว้ให้ยังนี่ขวดนี่
ไปลอยน้ำนี่
อ๋อนี่คือเรือ
เรือ
คือว่าเฮาสมมุติว่า เจ้า ลงน้ำแม่นบ่ เพื่อนก็จะมัดนี่ไว้นะครับ แล้วก็ลากไปด้วยแม่นบ่
แมน
ลากไปด้วยนี่มีเชือกจูงนะครับนี่เชือกจูง นะครับไม่ให้คล้องนะฮะมันจมใน FC เนาะ แล้วก็เอาปลาไปด้วยแล้วสมมุติว่าเขาอยู่กลางๆนู่นกลางๆน้องเขาก็ลากไปลากไปนะครับ ไอ้นี่แหละครับเป็นตัวพยุงคล้องไม่ให้จมแต่ตัวนี้ก็เก็บไว้น้ำฟังใช่ไหม แช่น้ำไว้นะครับเรามาดู อันนี้ก่อนดีกว่า FC นะครับตัวไม่ลาก เปิดได้ปลาซิโบโดดหรอ
มีปลาโดด
บ่มีปลาโดดบ่
มีปลานิ่ม
เอามาเบิ่งดู
เบิ่งอะไร
โอ้ ปลายังล่ะฮัน ปลากา บ่ ปลากาคือปลาอะไร
คือปลากา
มันคล้ายๆปลานิลเนาะแต่บ่แม่นปลานิลเนาะ
สุดยอดนี่เว้ยมาแต่ไส
โอ้ย บักมี่อยู่ในบ้านนี่นะฮะ ปลากาได้หนึ่งข้อง นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้องนะฮะ FC นะครับอีกหนึ่งข้อง อันนี้ข้องใหญ่ข้องลอยน่าจะได้เยอะ อู้ สดๆเลย ปลานิล ปลานิลก็มีนะครับปลาขาวเนาะปลาขาวหลาย ว่านแหอย่างเดียวบ่นี่ โอ้นะฮะนี่ก็ ผลงานของเพื่อนก็ได้ นะครับเท่านี้อยู่นะพอได้อยู่ได้กินแรงเนาะ พอได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเอาเดี๋ยวปิดไว้ให้
พอได้อาหารแมว
พอได้หา <laughs> นะวันแรกที่มามองนี่แม่นบ่
แมน เพิ่งมาลองเซิร์ฟมันหนาวเย็น
อันนี้ลองเซิร์ฟๆมื้อนี้หนาวแดดฮ้อนปานนี้ยังหนาวอยู่บ่
ลมพัดนี่ไอ้
ลมพัดเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยังเฮ้ย
นะเดี๋ยวถ้าวันไหนได้ยังเลย
FC ไผลืมหมวก
แม่นบ่มีหมวกทหารบ่ โอ้ยบ่แม่นมั้ง หมวกผู้ใด <laughs> ผู้ใดลืมหมวกพี่น้องมาเอานะครับประกาศนะครับ ใครลืมหมวกลายทหารนะ อยู่ณอ่างตรงนี้มาเอาเด้อพี่น้อง โอแม่นเนาะ
เลือดติดหมวก
เขียดน้อยมีอยู่บ่ทางนี้
จังหวะไปเลย
เคยมาการอยู่บ่
บ่ เคยมาฮอดนี่เลย
บ่เคยบ่
ถึงมานี่เลย
แต่เจ้าอยู่ไกลแม่นบ่
ไกลเลย
หากินใกล้บ้านข่อยแท้คือมายามน้ำนาข่อยแท้
โยแต่เจ้าบ่หาเนาะ
ข่อยบ่ได้มีเวลาอยู่ช่วงนี้นะข่อยอยู่ข่อยสิมาแน่นอน นะทุกท่าน ได้มาพออยู่พอกิน
เออ
ทางเทิงพุ่นอู้นกเด้พุ่นเด้เทิงพุ่น
หนาว ยกปากทางอ่ะ
นกหลาย เอามื้อใดเจ้าสิมาลงอีกข่อยสิมาถ่าย
โอ้เด็กคนเอ้ยหนาว
แดดก่อนบ่ ยามใดแดด
หนาว ทำหดหมดเลยนี่
<laughs>
เบ็ดตา
แดดก็หนาวน้ำมันท่วมคออยู่บ่นี่
ท่วมแล้วเอ้ย
ท่วมเลยบ่
2-3 เมตรเลย
โอ้2-3 เมตรพุ่นฮะขนาดว่าดูด้วยตาแบบยังน้อยๆเนาะแต่ว่าน้ำก็ยังลึกอยู่นะ
แม่น
นี่ทุกท่านนะครับอ่างอยู่ตรงหัวบ้านเอกกี้ซียูนี่แหละครับนะ ก็เมื่อกี้ขับรถผ่านก็เห็นคนทำงุบงุบงับงับมุบมุบมับมับนึกว่าทำอะไรกันนะครับ
บางคนก็เลี้ยงควายอยู่เดี๋ยวนี้
ผมก็เลยมาดู นะ ฝั่งนู้นก็เลี้ยงควายฝั่งนี้ก็หาปลา เป็นวิถีชีวิตของลำน้ำที่นี่นะครับนะ หาอยู่หากินกันไป เอาได้ปลาได้ยังผู้ละคองเลย
เดี๋ยว
เมื่อจังแบ่งกันบ่หรือจังใด
บ่ได้แบ่งไผแล้ว
ฮะ
บ่ได้แบ่งไผ
บ่แบ่งไผบ่
ตัวไผตัวมัน
โอ้เอาแค่แล้วแต่มัน เอาโอเค FC เพิ่นบอกว่าว่างๆให้เอกกี้มาลงปลาด้วย ขอกสิลงคือกันแหล้ว
อยู่ไรนาปังไรนกวะ
เอาไล่นกคือกันคอยช่วงนี้ เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่หน้าปัง
บ่
บ้านทางใต้เห็นหลายอยู่
หลายอยู่
เอาผู้ใดเฮ็ดหั่น
คนเฮ็ด บ่เพิ่นเฮ็ด
พ่อบ่โอ้เจ้าบ่ได้เฮ็ด
บ่
เอาเชิญ
เฮ็ดจังได๋ลุกทุนขาดทุน
เฮ็ดผู้เดียวคอยนี่ล่ะพ่อแล้วหน้าปังหั่น
เฮ็ดหลายคนหลาย
โอ้ยเฮ็ดหลาย
เอาเมื่อแล้ว
ไปโอเคครับผม
เออ หนาวแล้วเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีหนาวหนาว
ไปแดงคนละเจอกัน
โอเคนี่มาครับกลับไปแล้วนะครับสองหนุ่มสองมุมนะเพื่อนมาหาปลาเนาะก็เป็นคนนะครับแถวนี้เลยครับรู้จักกันนะครับ นะเห็นตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกนะมาดูใกล้ๆก็อ๋อนะครับเพื่อนฝูงรู้จักกันนี่เองทุกท่านนะ ตรงนี้เป็นที่ที่แบบว่านะครับเป็นหัวจิตหัวใจของพวกเราเลยนะครับนะ ทั้งหาอยู่หากินแล้วก็ทำการเกษตรนะครับน้ำอ่างแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะดูอาการแล้วปีนี้นะฮะน่าจะแรงนะน่าจะแรงแล้วก็น้ำหมด นะครับเพราะว่าคนก็ทำนากันเยอะนะครับ แต่คิดว่าน่าจะพอดีนะครับพอดีปุ๊บนะ หมดปั๊บนะครับฝนมาเลยพี่น้องเนาะทุกปีมันจะเป็นแบบนั้นนะครับมันจะรับกันเลยทันทีพอดีนะ สมมุติว่าใช้นาปรุงนาปรังหมดปุ๊บหน้าแล้งมาปุ๊บฝนมาปุ๊บนะครับน้ำเต็มอ่างคือเก่าพี่น้องนะไม่ต้องห่วงตรงนี้ถือว่านะครับ เลี้ยง ครอบครัวชาวบ้านแถวนี้ได้เบิดปีเบิดนะพี่น้องเนาะเบิดทั้งปีเลยนะทางการเกษตรหาอยู่หากินพี่น้องละนะโอเคครับผมเอกกี้ซียูก็ขออนุญาตฝากคลิปไปสั้นๆเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ